พระพุทธองค์ทรงแสดงความเห็นในทางธรรม เช่นนายธนิยะพูดว่า เขาเตรียมการไว้พร้อมแล้ว ฝนตกอย่างไรก็ไม่เปียก ส่วนพระพุทธองค์ ทรงไม่มีความโกรธไว้ปกป้องตนเอง ขัคควิสานสูตร ทรงสอนให้มีกุศลธรรมต่างๆ ซึ่งเมื่อมีพร้อมแล้ว ก็จะอยู่เพียงลำพังได้โดยไม่ต้องพึ่งใคร ความเป็นผู้อยู่ได้เพียงลำพัง ทรงเปรียบเหมือนนอแรด ซึ่งมีอยู่เพียงนอเดียว กสิภารทวาชสูตร ครั้งหนึ่ง ที่หมู่บ้านพราหมณ์ ชื่อบ้านเอกนารา อยู่ในท้องถิ่นทักขินาคีรี แคว้นมคธ พราหมณ์คนหนึ่งชื่อกสิภารทวาชะ กำลัง